น่าอยู่ตรงไหนเทียน่าอยู่ตรงนี้ ถ่ายทอดสดการเล่นบอลเล่ของกระเทย
ยอดแสงมันนะ
ไม่ย้อน
โอเคโอเคโอเคเห็นอยู่ ไอโอน
นี่น้อง ครูอ้นได้เปิดเหรออะ เออเนาะไอ้นั่นแล้วเอามือบังเนาะ
เวลานอกเวลานอก ซุมที่เทียน่าครับจังหวะนี้ต้องซุมซุมที่เทียน่าคนเดียวครับ
เอาเทียน่าหาย เอาเทียน่าหายอุดเทียน่าอยู่ตรงนี้
ได้ได้
มึงเดินไปไหนวะ ต้นไม้บางอีก
ขอลูกบอลเล่นะครับ
เฮ้ย มีการเดาะ
มึงจะเอาบอลขึ้นทำไมมันไม่ใช่ฟุตบอล นี่นี่
เนี่ย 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 สเต็ปกูด้วยสัตว์
ทำคุยอะไร ไม่ทำพูดคำหยาบนะครับตรงเนี้ยพูดคำหยาบระวังโดนแบนนะครับ
เอาจริงเหรอ
อ่า เออ ไอ้ท้ายจะดึงซื้อผมมาแซวมัน
อ๋อ มัน มันซูมกลับไม่ได้
ที่กากของเราเล็บดูใส่สองมือเลย
ได้แต้มนะครับ
สกอร์เท่าไหร่แล้ว
สกอร์ยี่สิบเท่าไหร่วะ สองต่อสิบ
สิบ เออสองร้อยสิบ เซตเซตนี่บ้านเขาได้บอกเอาแค่เบา ได้ช็อตมีมแล้วได้ช็อตมีม
อันแรกเท่าไหร่นะสองต่อยี่สิบห้าใช่ไหม
อ่า
เอาเชียร์อยู่นู่น
อ่า
โดนแบนก็สร้างใหม่ดิพี่
แต่พูดคำหยาบไปน้องน้องยูโร
โดนแบนก็ต้องสร้างใหม่
เอ้ยชนะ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 เนี่ยเปิดเปิดเปิด
โอ้ย
เนี่ยนิ่มๆเลย แต่สู้มากินอะไรเบิ้งเกมน้ำ
เย
พี่ชายทำอะไร
้ นะมันไม่มีคนดูเลยอ่ะ
เล่น ถ่ายไปซื้อเอียง
ไม่มีคน
ไม่ก็ถ่ายเฉยไงน้อง
แม่งประกาศไปเหี่ยวอ่ะ
เอียง
เจ้าบอกเห็นผู้หญิงเต็มเรื่อยๆอยู่นะ
อย่าไปยานน้องใช่
แม่งบอกเจ้ากล้าไปบ่ล่ะ
บอก
ตามภาษา
ไอ้ไม่ได้เปิด
เนี่ยเดี๋ยวหน้าเปิดมา
เย้ชนะตรงนี้ พุ่งหลามพุ่งหลาม
แย่แล้ว มันดูเกม เงียวก็ได้
ภาพโคตรขี้กาก อ้าวพลิกได้เฉย
เอ๊ะวันนี้เราขอถ่าย The Jungle ได้ไหมแบบ
นี่ แหละพี่พี่จะเอาไปลงเดี๋ยวกันนี่แหละ
The Jungle ไม่แบบถ่ายคลิปแบบไม่ได้ไลฟ์สดอะ
เออนั่นแหละ พี่พี่ก็เอาภาพจากไลฟ์สดแล้วถ่ายอันนั้นก็ถ่ายแยกแล้ว
แบบเราถ่ายคลิปแบบสำรวจโรงเรียนบ้านหนองผักหลอด
ไม่เออน่าถ่ายสองคลิปคลิปนี้มาดูแค่บอลเล่นบอลเล่คลิปหน้าตำรวจแล้วก็อะไรสักอย่างนี่แหละรอก่อน รอใช่แข่งเสร็จ มันแข่งแล้วก็อะไรอีกไหม
ไม่รู้
เหยียบเส้น
เนี่ยไอ้เจ้าน่ะ ไมเคิลแจ็คสันด้วยเขา
อะไรไม่ขึ้นจะทำ
มันทำท่าไมเคิลไมเคิลแจ็คสันอะ
ทำทำไม มันย้อนแสงมันก็ต้องไปทางสีนี้ เฮ้ยแปลกๆแล้วเริ่มแปลกๆแล้วเขาเริ่มได้ได้แต้มมาแปลกๆแล้ว เดี๋ยวเราทำอะไร
เฮ้
หมอ อะไรนะ สิบต่อสิบสี่ว่ะเขาเริ่มติดติดติดเขาเริ่มแบบจูนเขาจะกันติดแล้วอย่าอย่าสั่นนี่อย่าสั่นนี่อย่าสั่น
สิบต่อสิบห้า สิบต่อสิบห้า
เออเมื่อกี้สิบสี่อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่นกล้องไม่สั่น น้อง
เอา
เออสั่นแล้วแอบเอา พี่ชายเปิดอะไรอย่าหัวบาง
เอาเทียน่าลงแล้วแม่งไม่แก้เกมเลย
อ้าว
เอาเทียน่าลงแล้วแม่งไม่แก้เกมเลย
เขาไม่ได้แก้เกมเขาเอาสำรองลง ว่าเราจะนำเลยเซตหนึ่ง เซตนี้เลยเลยเอาสำรองลง
มันต้องให้เจโอมาเล่น
ใช่ใช่ใช่ ฮะ <laughs> เหี้ยอะไรนะ
มึงเวอร์
เออมึงเอาเวอร์คนเดียวลองไอ้บ่เกี่ยวนะ
เวอร์
เออไปไปไป
มาเอิ้นกูฟังมัน
ไปดิไปดิ เอาไปให้เขาฟิว ฟิวบอลให้เพิ่น เพื่ออะไรวะ เยอะให้เขาเยอะให้เขามันเยอะให้เขา ไม่เขาตีกันในสนามบอล <laughs> ไม่เขาตีกันในสนามบอลนักบอลนะ เฮ้ย เดี๋ยวมึงมึงมึงอะไรกัน เขาตีไปไหนวะ เอาเกมแล้วเหรอ
เต็มแล้ว
มันจะแอคทำไมวะ กี่ไปใส่กัน
เอาพี่กุญแจรถหาย
ไม่ใช่